ปัญหาของประเทศนั้นผมอยู่มาหลายปี ผมทราบ และผมพยายามแก้มาอย่างต่อเนื่อง มันมากจริงๆ ถ้าผมได้มีโอกาสผมก็จะแก้ปัญหานั้นต่อไปให้มากขึ้นเรื่อยๆ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ประวัติศาสตร์ 8 นาที 2 episode ที่แล้วนะครับพูดถึงวิวัฒนาการของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ครั้งที่แล้วเราพูดถึงนะครับคอลเลกชันของอียิปต์แล้วก็กรีกที่มีจุดเริ่มต้นเลยตั้งแต่การรุกรานอียิปต์นะครับของกองทัพนโปเลียนรวมถึงนะครับการที่นักวิชาการนักโบราณคดีกงสุลของฝรั่งเศสทั้งในกรีกแล้วก็ทั้งในอียิปต์นั้นเดินหน้าในการขุดค้นโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุชิ้นสำคัญที่นำกลับเข้ามาอย่างลูฟร์ด้วยนะครับมาดูกันที่งานประติมากรรมอีกหนึ่งชิ้นซึ่งถือได้ว่าติดไฮไลท์ top 10 เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าประติมากรรมชิ้นนี้ไม่ใช่ในสมัยกรีกไม่ใช่สมัยอียิปต์แล้วแต่ประติมากรรมชิ้นนี้ครับเป็นประติมากรรมในยุคของเรเนซองส์เป็นภาพสลักหินอ่อนนะครับซึ่งเป็นหินอ่อนประเภท Statuario ก็คือหินอ่อนคาราร่าที่ไม่มีเส้นแร่สีเทานั่นแหละครับสำหรับประติมากรรมชิ้นนี้มีชื่อว่า Sleeping Hermaphrodite หรือว่า Ermafrodito Dormiente ประติมากรครับซึ่งเป็นผู้แกะสลักชิ้นนี้มีชื่อว่า Gian Lorenzo Bernini ครับประติมากรรมชิ้นนี้เป็นประติมากรรมหินอ่อนสลักครับหญิงสาวที่มีรูปร่างอ่อนแอนบอบบางเธอนอนคว่ำอยู่บนฟูกแต่เสร็จแล้วครับ หลังจากที่หลายท่านดูทางด้านหลังของประติมากรรมชิ้นนี้เดินไปที่ด้านหน้าตกกระจายครับเพราะว่าด้านหน้าของหญิงคนนี้มีอวัยวะเพศค่อนข้างยาวโผล่ออกมาจากร่างกายด้วยดูแล้วแปลกตาก็ชวนให้ฉงนแล้วครับว่าแล้วประติมากรเขาอยากที่จะสื่ออะไรงานชิ้นนี้เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงและมีความในอย่างไรนะครับสำหรับงานชิ้นนี้ถือว่าได้มาแบบง่ายๆแหละครับเพราะฝรั่งเศสนั้นได้มาจากกามิโล บอร์เกเซ่ซึ่งเป็นเจ้านครแห่งปาร์มาซึ่งสมรสกับน้องสาวของนโปเลียนที่มีชื่อว่าโปลีน โบนาปาร์ตดังนั้นคอลเลกชันนี้คือคอลเลกชันบอร์เกเซ่บางส่วนก็เลยตกเป็นของฝรั่งเศสผ่านการสมรสในครั้งนี้สำหรับฝรั่งเศสครับได้ผลงานชิ้นนี้มาในปี 1807 แต่ไม่ว่าจะอย่างไรครับประติมากรรมนี้จะเป็นชายหรือจะเป็นหญิงแรงจูงใจคืออะไรงานชิ้นนี้คือหนึ่งในไฮไลท์ระดับ top 10 เลยของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ถึงแม้ว่านโปเลียนเองนะครับจะไม่เป็นที่รักของคนฝรั่งเศสเลยนะครับหลังจากที่พ่ายแพ้สงครามไปแล้ว แต่ว่าอีกหนึ่งงานชิ้นเอกเลยในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์คือภาพวาดของจิตรกรประจำตัวของนโปเลียนที่มีชื่อว่าจาร์กลุยส์ดาวิด เป็นภาพวาดนะครับราชาภิเษกของนโปเลียนหรือว่า Le Sacre du Napoléon ภาพนี้วาดขึ้นนะครับถือว่าเป็นภาพคลาสสิกอย่างยิ่ง เป็นภาพที่นโปเลียนนั้นกำลังสวมมงกุฎเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศสนะครับน่าสนใจคือนโปเลียนนั้นสวมมงกุฎด้วยพระองค์เอง แทนที่จะให้พระสันตะปาปาเป็นผู้สวมมงกุฎให้กับตัวพระองค์นะครับโดยพระสันตะปาปาในยุคดังกล่าวคือพระสันตะปาปาปีอุสที่6แล้วครับ เป็นแต่เพียงผู้ทอดพระเนตรการที่นโปเลียนนั้นสวมมงกุฎให้กับตัวพระองค์เอง ภาพนี้ครับจักรพรรดินโปเลียนกำลังสวมมงกุฎให้กับพระราชินีโจเซฟินเบื้องหน้าพระสันตะปาปาสำหรับสถานที่ของเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่ในภาพนี้ก็คือมหาวิหารนอตเทอร์ดัมภาพนี้ถูกเก็บเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใน top 10 ไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ด้วย อีกหนึ่งภาพประติมากรรมครับภาพนี้มีชื่อว่า La Liberté guidant le Peuple หรือว่าเสรีภาพนำประชาชน ภาพนี้เป็นภาพวาดนะครับของจิตรกรที่มีชื่อว่ายูจีนเดลาครัว วาดขึ้นในปี 1830 ครับภาพนี้จริงๆแล้วถูกวาดขึ้นเพื่อระลึกถึงการปฏิวัติในปี 1830 เพื่อขับไล่พระเจ้าชาลส์ที่ 10 แต่ภาพนี้หลายคนเห็นภาพแล้วเข้าใจผิดครับคิดว่าเป็นภาพที่ระลึกถึงการปฏิวัติประชาชนฝรั่งเศส ทลายคุกบาสติลในปี 1789 ตกลงไม่ใช่นะครับเป็นภาพที่เดลาครัววาดขึ้นเพื่อระลึกถึงการปฏิวัติในปี 1830 ขับไล่พระเจ้าชาลส์ที่ 10 อย่างไรก็ตามครับภาพนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในภาพไอคอนเลยของฝรั่งเศส สตรีที่มีอยู่ในภาพนี้นะครับที่เปลือยอกหนึ่งข้างมีชื่อว่ามาเรียนภาพนี้เป็นการแสดงออกซึ่งความร่วมแรงร่วมใจของคนในแต่ละชนชั้น มาเรียนเธอเป็นสตรีชาวบ้านถือธงชาติฝรั่งเศสและมีดาบปลายปืนอยู่ในมืออีกข้างหนึ่ง ชายหนุ่มสูงหมวกทรงสูงบ่งบอกว่าเป็นการรวมตัวของคนพื้นบ้านอย่างมาเรียนและคนที่มีการศึกษาอย่างชายหนุ่มหมวกทรงสูงคนนั้นรวมถึงเด็กน้อยฉากหลังนะครับที่มองไม่เคยเห็นจริงๆและ background คือมหาวิหารนอตเทอร์ดัมนั่นแหละครับ ภาพนี้อาจจะไม่ได้เป็นภาพที่สะท้อนการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศสในปี 1789 แต่ถูกเยี่ยมชมบ่อยครั้งและติดอันดับ top 10 กับเขาไปด้วยครับ พูดถึงงานศิลปะชิ้นสำคัญจะไม่พูดภาพนี้ไม่ได้เลยนะครับภาพนั้นมีชื่อเป็นภาษาอิตาเลียน original ว่า La Gioconda แต่คนรู้จักในนามของ Mona Lisa คนที่เขียนภาพนี้เป็นจิตรกรชาวฟลอเรนซ์ตอสคานา Leonardo da Vinci ภาพนี้ดาวินชีเขียนขึ้นครับตามคำขอพูดง่ายคือตามคำจ้างนั่นแหละครับของข้าบดีชาวอิตาเลียนที่มีชื่อว่าฟรานเชสโกเดโจกอนโด ที่ว่าจ้างนะครับให้วาดภาพภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าลิซาเกียราดีนี ภาพนี้ในภาษาอิตาเลียน original มีชื่อว่า La Gioconda เพราะว่าคนที่ว่าจ้างมีนามสกุลโจกอนโดผู้หญิงของโจกอนโดเมื่อเปลี่ยนเพศแล้วก็เลยชื่อ La Gioconda ภาษาฝรั่งเศสว่า La Joconde แต่ว่าได้ชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าชื่อที่คนทั่วโลกรู้จักว่า Mona Lisa จริงๆแล้วเป็นชื่อเล่นของภาพนะครับที่แปลออกมาว่าลิซ่าภรรยาของฉัน Madonna Lisa จากนั้นก็เลยเปลี่ยนเป็น Mona Lisa ลิซ่าภรรยาของผมก็เลยกลายเป็น Mona Lisa ดังปัจจุบันนี่แหละครับสารภาพนี้นะครับแม้ว่า Leonardo da Vinci จะเป็นผู้ถูกว่าจ้างนะครับน่าจะเป็นช่วงปี 1503 1504 ตอนที่เขามีอายุประมาณ 50 ปีเศษแต่เสร็จแล้วครับเขาไม่ยอมให้ภาพนี้กับผู้ว่าจ้างก็คือฟรานเชสโกเดโจคอนโดแต่กลับมอบมันให้กับผู้ที่ติดตามใกล้ชิดว่ากันว่าเป็นศิษย์ที่ดาวินชีเนี่ยรักมากมีชื่อว่าอันเดรียซาไลนะครับอันเดรียซาไลคนนี้มีชื่อเต็มว่าจันจาโกโมกาโปรติเดโอเรนนา สารภาพนี้ครับลาโจกอนดาเคยถูกนำกลับไปที่ฟลอเรนซ์ในช่วงที่ตระกูลเมดิชีเนี่ยเรืองอำนาจเป็นยุคที่2แต่หลังจากนั้นในปี 1517 ครับก่อนการเสียชีวิตของดาวินชี 2 ปี พระเจ้าฟรานซิสที่ 1 แห่งฝรั่งเศสได้ขอซื้อภาพนี้และรักษามันเอาไว้ในพระราชวังลูฟร์และมันก็อยู่ในฝรั่งเศสจากวันนั้นเป็นต้นมาไม่ได้มีประวัติที่โลดโผนเหมือนกันกับโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุชิ้นสำคัญอื่นในลูฟร์สักเท่าไหร่ครับ ความน่าสนใจครับก็คือภาพนี้นะครับถูกสภาประชาชนแห่งฝรั่งเศสหรือว่า L'Assemblée Nationale นะครับถูกเอามาแสดงเอาไว้ที่พระราชวังลูฟร์ซึ่งในเวลานั้นถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์สาธารณะไปแล้วนะครับก็คือในปี 1797 เพื่อให้ประชาชนได้ดูภาพนี้กันด้วย แต่ครับไม่เคยมีใครสนใจนะครับว่าภาพนั้นเป็นภาพที่มีความสำคัญอย่างไร เป็นภาพที่มีการสะท้อนซึ่งจิตรกรรมชิ้นเอกเลยของเรเนซองส์จนกระทั่งปี 1860 ครับสมาคมจิตรกรรมชั้นสูงแห่งฝรั่งเศสในยุคสมัยพระเจ้านโปเลียนที่ 3 หลานนโปเลียนที่ 1นะฮะ หยิบเอาภาพนี้ขึ้นมาเชิดชูและยกย่องว่าเป็นเพชรน้ำเอกของวงการศิลปะโลก จากนั้นมันก็กลายมาเป็นผลงานที่ทั่วโลกหลั่งไหลกันมาชมในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ กลายเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ภาพจิตรกรรมที่มีคนแห่มาดูเยอะที่สุดในโลกนี้แทบไม่เคยย้ายบ้านเลยนะครับจะมียกเว้นนะครับก็คือช่วงปี 1821 หลังที่นโปเลียนนั้นย้ายออกไปนะครับและแขวนภาพอันนี้เอาไว้ในห้องนอนเก่าของเขาที่วังตุยเลรีในปารีส และในช่วงสงครามฟรองโกอัลมานระหว่างพระเจ้านโปเลียนที่ 3 ที่รบกับบิสมาร์กเสนาบดีเหล็กแห่งปรัสเซีย ภาพนี้ในเวลานั้นถูกเคลื่อนย้ายไปเก็บรักษาไว้ที่เมืองเบรสต์ชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองปองเฟลด์ของฝรั่งเศสก่อนจะถูกย้ายกลับมาที่ลูฟร์จวบจนปัจจุบันนี้ครับ ขอตัดภาพมานะครับมาในยุคสมัยสาธารณรัฐที่ 3 หรือว่า Troisième République ของฝรั่งเศสก็คือยุคหลังจากการสิ้นอำนาจของจักรพรรดินโปเลียนที่ 3 นี่แหละครับ ในยุคนั้นครับหนึ่งในความท้าทายนะครับของฝรั่งเศสก็คือสงครามโลกครั้งที่ 2 ในยุคนั้นนาซีเยอรมันสามารถกรีธาทัพเข้าสู่ฝรั่งเศสและเข้าสู่ใจกลางกรุงปารีสได้ ในเวลานั้นถ้าใครจำกันได้นะครับในกองทัพนาซีเยอรมัน จะมี แกนนำนาซีเยอรมันหนึ่งคน ซึ่งเป็นคนที่บ้าคลั่ง คลั่งไคล้หลงไหลในการเก็บสะสมโบราณวัตถุ และศิลปะวัตถุ ชิ้นสำคัญสำคัญ ไปที่ไหนพี่แกต้องปล้นสะดมเอามาเป็นของตัวเองทั้งหมด และชายคนนี้ก็คือจอมพลทหารอากาศแฮร์มันเกอริง เข้าสู่ปารีสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าไปที่ลูฟแฮร์มันเกอริงจะปล่อยของเหล่านั้นให้ผ่านมือตัวเองไปหรือ ในเวลานั้นครับผู้อำนวยการเครือข่ายพิพิธภัณฑ์แห่งชาติฝรั่งเศสจาร์ก เชอจาร์ตระหนักถึงภัยข้อนี้ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 จะอุบัติขึ้นนะครับในวันที่ 1 กันยายน 1939 ในวันที่ 25 สิงหาคมครับพิพิธภัณฑ์ลูฟปิดทำการ มีการเริ่มต้นโยกย้ายโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุจำนวนมากมายออกไปจากพิพิธภัณฑ์ ผลงานชิ้นเล็กถูกลำเลียงไปได้ไม่มีปัญหาครับ แต่ในขณะที่โบราณวัตถุศิลปะวัตถุชิ้นใหญ่เช่น Nike of Samothrace นั้น ถูกลำเลียงในวันที่ 3 กันยายน ซึ่งเป็นวันที่นาซียื่นคำขาดในการที่จะบุกฝรั่งเศส งานศิลปะเหล่านี้ถูกเคลื่อนย้ายกระจายออกไปยังพระราชวังต่างๆ ชาโต้พื้นที่ต่างๆ เพื่อย้ำว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่ถูกปล้นไปโดยกองทัพนาซีเยอรมัน โดยเฉพาะแฮร์มันเกอริง และท้ายที่สุดครับ สิ่งที่ผู้อำนวยการเครือข่ายพิพิธภัณฑ์ฝรั่งเศสอย่างชาร์คเชอร์ชาร์ ได้คาดการณ์กันเอาไว้ก่อน ก็เกิดขึ้นจริงครับ กองทัพนาซีเข้าถึงกรุงปารีสในวันที่ 16 สิงหาคม 1940 ฟรานซ์ฟอนโวฟมาเทนิชเป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชอบการพิทักษ์งานศิลปะของนาซีคำว่าพิทักษ์มีความหมายว่าของคนอื่นจะตกเป็นของเขานะครับ ในที่สุดเดินหน้าเข้าไปตรวจพิพิธภัณฑ์ลูฟ แต่ในที่สุดครับฟรานซ์ฟอนมาเทนิชพบว่า พิพิธภัณฑ์ลูฟเหลือแต่โครงสร้างอาคาร และตระหนักดีว่าพวกฝรั่งเศสรู้ดีว่าพวกเขาจะเข้ามาทำไม งานชิ้นต่างๆ ถูกลำเลียงออกไปยังพื้นที่ปลอดภัยจนหมดแล้ว และโดยรวมผลงานทุกชิ้นปลอดภัยจนจบสงครามโลกครั้งที่สอง แต่อีกสิ่งหนึ่งครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ เวลาที่ใครก็ตามเดินหน้าเข้าไปยังพิพิธภัณฑ์ลูฟจะเข้าไปยังพื้นที่พิพิธภัณฑ์ลูฟต้องเห็นสิ่งนี้ เพราะสิ่งนั้นคือทางเข้าของพิพิธภัณฑ์ลูฟสิ่งนั้นคือพีระมิดเลลูฟคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับในทศวรรษ 80 เนี่ยด่าแผนการในการสร้างพีระมิดแก้วที่มาอยู่บนพื้นที่ตรงนั้นหลายคนบอกมันผิดฝาผิดตัว ไปดูกันบ้างนะครับว่าจุดกำเนิดเลยของพีระมิดแก้ว ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในจุดที่คนไทยเช็คอินมากที่สุดและถ่ายรูปกันมาเยอะที่สุดนั้น มันมีที่มาอย่างไรกันบ้างนะครับ คนที่เป็นผู้ก่อกำเนิดพีระมิดแก้วคนนี้คือประธานาธิบดีนะครับสายสังคมนิยมของฝรั่งเศสในยุคสาธารณรัฐที่ 5 หรือว่า Cinquième République ท่านมีนามว่าฟรองซัว มิตแตรอง ในเบื้องต้นในปี 1981 ครับท่านมีดำริแบบนี้ บอกต้องการสร้างทางเข้าใหม่ให้กับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์พอยิ่งวันยิ่งจะมีคนเดินทางไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ไปมหาศาลเลย ท่านจึงได้มีการคัดเลือกบริษัทนะครับที่เข้ามานำเสนอพูดง่ายคือมีการประมูลงานฮะ bidding นะครับว่า ควรจะมีทางเข้าหน้าตาเป็นอย่างไรจึงสวยที่สุด 2 ปีต่อมาครับในปี 1983 บริษัทที่ได้รับสัมปทานในการออกแบบทางเข้าใหม่เป็นบริษัทอเมริกัน แต่คนที่ออกแบบครับเป็นชาวจีน มีชื่อว่า เล่อหมิงเป้ เล่อหมิงเป้เป็นคนชนะการประมูลในครั้งนี้ เป็นคนจีนนะครับแต่ว่าอยู่ในสหรัฐ ในปี 1984 ครับ draft แรก ของการออกแบบทางเข้าใหม่ของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน ทางเข้าใหม่ก็อย่างที่เราเห็นแล้วครับ เป็นพีระมิดแก้วทรงร่วมสมัย จะตั้งตระหง่านนะครับอยู่ที่เกือกนโปเลียนก็คือพื้นลานด้านหน้าตรงกลางนะครับของสุลี่อาคารโถงกลางของพิพิธภัณฑ์พีระมิดที่จะสร้างนี้ถูกอธิบายว่าเป็นพีระมิดที่มีสัดส่วนเดียวกันกับมหาพีระมิดที่กีซ่าในอียิปต์ ชัดเจนมากว่าต้องการดึงสัญลักษณ์ปฏิบัติการทางทหารของนโปเลียนที่อียิปต์ออกมาเป็นตัวต้นแบบในการออกแบบ พีระมิดนี้จะเป็นทรงพีระมิดแก้วนะครับแต่ว่าด้านใต้ของพีระมิดแก้วจะมีพีระมิดที่เป็นพีระมิดทรงหัวคว่ำปรากฏอยู่ใต้ดินบริเวณ Place de Carrousel เป็นพื้นที่ที่ปัจจุบันคนก็จะเข้าไปช้อปปิ้งของที่ระลึกกันนะฮะในทศวรรษที่ 80 คนฝรั่งเศสออกโรงด่าสถาปัตยกรรมที่บอกว่าแสนจะไม่เข้ากันกับอาคารเรเนซองส์ไม่มีใครชอบมันสักคนในเวลานะครับฟรองซัวมิตรองซึ่งเป็นประธานาธิบดีเจ้าของโปรเจกต์ครับท่านบอกว่า คนปารีสเองก็ดูจะชอบโครงสร้างเหล็กของตูกเอฟเฟลหรือว่าหอไอเฟลทั้งที่มันก็ไม่ได้เข้ากับกรุงปารีสเลยแต่เสร็จแล้วพอจะสร้างพีระมิดแก้วเป็นสถาปัตยกรรมแนวใหม่กลับออกมาโจมตีที่สุดแล้วมันอาจจะมีคุณค่าเหมือนกันกับหอไอเฟลก็ได้ แต่ไม่ว่าจะโดนด่ายังไงครับในที่สุดในปี 1988 ครับการก่อสร้างทางเข้าใหม่ทรงพีระมิดแก้วลุล่วงเสร็จสิ้นไปและกลายเป็นสถาปัตยกรรมร่วมสมัยที่วางอยู่ด้านหน้าของอาคารเรเนซองส์แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับปัจจุบันมันกลายเป็นแลนด์มาร์คที่ใครไปก็ต้องถ่ายรูปโพสท่าลง Instagram เอาไปอวดเพื่อนๆถ้าเป็นยุคนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์แล้วครับต้องลงปั๊บและอัพทันทีไปด้วย ต้องบอกว่าในเวลานี้ครับคงไม่มีใครว่าประธานาธิบดีฟรองซัวมิตเทรองอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านคิดและท่านโดนด่าจนยับเยินในเวลานั้นกลายมาเป็นแลนด์มาร์คของกรุงปารีสไม่ต่างไปจากตูกไอเฟลหรือว่าหอไอเฟลเลยไหนๆก็พูดมาถึงตรงนี้แล้วครับท่านฟรองซัวมิตรองนะครับเป็นประธานาธิบดีคนที่4ครับของสาธารณรัฐที่5ของฝรั่งเศสท่านดำรงตำแหน่ง2สมัยครับได้รับการเลือกตั้งซ้ำ2ครั้งท่านถึงแก่อสัญกรรมในปี 1996 หรือว่า 1 ปีหลังจากที่ท่านจบวาระที่ 2 ของท่าน ถ้าท่านอยู่ตอนนี้นะครับท่านคงบอกว่าท่านดีใจนะที่ใครไปใครมาที่พิพิธภัณฑ์ลูฟก็จะต้องถ่ายรูปกับพีระมิดแก้วเผลอๆได้รับความนิยมเนี่ยมากกว่าผลงานนะครับ10 ชิ้นข้างในรวมกันซะอีกนะครับ เพราะว่าเวลาใครเข้าไปข้างในถ่ายโบราณวัตถุ หรือว่าถ่ายงานศิลปะชิ้นสำคัญอาจจะไม่รู้ว่าไปที่ลูฟแต่ถ่ายพีระมิดแก้วรู้แน่นอนครับว่าเรามาที่ Musée de Louvre และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ที่บอกว่ามีคนเยี่ยมชมเนี่ยเยอะที่สุดในโลกเลย ในแง่ของจำนวนชิ้นโบราณวัตถุอย่างที่บอกเทียบกับ British Museum ไม่ได้นะครับเพราะมีเป็นหลักแสนชิ้น ถ้าเทียบกันกับหลัก 8 ล้านชิ้นนะครับของ British Museum สู้ไม่ได้แน่นอน เทียบกันกับการคำนวณอายุนะครับของโบราณวัตถุและงานศิลปะแล้วคงจะไม่ถึง 2 ล้านปีอย่างแน่นอนครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องยอมรับว่าแต่ละชิ้นล้วนแต่เป็นชิ้นที่ค่าควรโลก ไม่ใช่แค่ค่าควรเมืองนะครับ ด้านหนึ่งมันสะท้อนออกซึ่งความโลภของจักรวรรดินิยมฝรั่งเศส แต่อีกด้านหนึ่งต้องยอมรับนะครับว่ามันคือการเก็บรักษาอารยธรรมโลก ที่ถูกทอดทิ้ง ฝังดินเอาไว้ไม่มีใครแยแส แม้แต่จะเป็นเจ้าของอารยธรรม ที่ปล่อยให้มันอยู่ใต้ดิน ปราศจากการทำนุบำรุง ปฏิสังขรณ์ให้อยู่ในสภาพแห่งการเป็นวัตถุแห่งการศึกษาอารยธรรมโลก ไม่ว่าโลกนี้จะผ่านไปอีกกี่ปี หากว่าโลกไม่แตกดับไปซะก่อน อารยธรรมก็ยังคงเป็นหัวข้อสำคัญของการศึกษาต่อเติมปัญญาของพวกเรา ตลอดไป
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.